สวัสดีครับ พบกับรีวิวของเว็บไซต์ whatphone dot net กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Google Glass ต่อจากที่เราได้พรีวิวไว้ในเว็บไซต์ whatphone dot net นะครับ มาดูกันว่าข้างในกล่อง Google Glass แว่นตาอัจฉริยะของ Google เนี้ยจะมีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง ตัวกล่องของ Google Glass นะครับ มาลักษณะ Two Tone นะครับ ด้านหน้ามีสีขาว ส่วนด้านหลังเป็นสีดำนะครับ ตรงกลางของกล่องจะมีโลโก้ของ Glass เขียนไว้นะครับ ส่วนท้ายกล่องก็จะเขียนว่า เอ็กซ์ อี นะครับ คือ Explorer Edition เปิดกล่องออกมาก็จะพบกับ Google Glass นอนอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนตรงฝากล่องนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานแบบสั้นๆ โอเคครับ ก็มาดูในส่วนของ Google Glass กันบ้างนะครับ ตรงบริเวณกล่องด้านหน้านะครับ Google Glass ก็จะมีตำแหน่งที่เขียนบอกไว้ว่าแต่ละส่วนของ Google Glass นั้นมีอะไรบ้างนะครับ อย่างจุดนี้ก็คือเซ็นเซอร์สำหรับรับเสียงพูดนะครับ มีโลโก้ Glass ติดไปด้วย ด้านนี้ก็คือปุ่ม power นะครับสำหรับเปิดปิด Google Glass เมื่อกดแล้วก็จะมีไฟติดขึ้นมาตรงส่วนบริเวณด้านบนนะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับกดถ่ายรูปนะครับ หรือว่าจะกดถ่ายรูปจากระบบสั่งงานด้วยเสียงของ Google Glass ก็ได้นะครับ ส่วนตรงกลางนี้เป็นที่หนีบจมูกสามารถปรับระดับได้ที่เห็นใสๆนี่คือหน้าจอปริซึมโปรเจคเตอร์นะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าก็จะมีกล้องขนาด ห้า ล้านพิกเซล ตรงส่วนนี้สามารถปรับระดับได้ให้เข้ากับสายตาของแต่ละคนนะครับ ส่วนบริเวณขาแว่นด้านนี้ก็จะเป็นทัชแพดนะครับ สามารถควบคุมโดยการสไลด์ขึ้นลงได้ในลักษณะเดียวกับปุ่มควบคุมของ Android นะครับ เพราะตัว Google Glass เนี่ยรัน Android ในเวอร์ชันปรับแต่งสำหรับ Glass โดยเฉพาะ สำหรับการใช้งาน Google Glass ครับ เราจำเป็นที่จะต้อง pair Google Glass เข้ากับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ผ่านทางแอปที่ชื่อว่า My Glass นะครับ มีให้โหลดทั้ง Android และ iOS โดยเป็นการเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธนะครับ สำหรับการ pair ก็เป็นดังนี้นะครับ สำหรับการถ่ายรูปนะครับ เมื่อสวม Google Glass ลงไป แล้วเราก็กดปุ่มถ่ายรูปนะครับ
โอเค Glass
ก็จะขึ้นหน้าจอถ่ายรูปขึ้นมา หรือว่าเราจะสั่งว่า OK Glass ก็ได้นะครับ ในการถ่ายรูป
โอเค Glass Take a picture.
สำหรับการใช้งาน Google Glass นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้คำสั่งเสียงนะครับ โดยพูดว่า OK Glass นะครับ ก็จะมีคำสั่งเสียงขึ้นมาให้เราเลือกว่ามีอะไรบ้าง ใน Google Glass นะครับเขาจะเรียกว่า Timeline นะครับ ก็จะมีหน้าตาเหมือนกับเมนูของสมาร์ทโฟนเลย สามารถเลือกได้ผ่านทางขาแว่นนะครับทำการสไวป์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำการกดปุ่มเพื่อเลือกใช้งานนะครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Google Glass ซึ่งใครสนใจรีวิวมือถือและ gadget ล้ำสมัยต่างๆ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ whatphone dot net นะครับ และใครที่อยากพบกับตัวจริงของ Google Glass สามารถไปเจอกันได้ที่งาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสี่ ในวันที่ สิบสามถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่เดิมนะครับ ขอบคุณครับ